สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ monomax ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2025/2026 นะครับวันนี้เป็นศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนนะครับ
แมนเชสเตอร์เหรอ
แมนคนเนี่ย
เฮ้ยนั่นมนแคนนะร้องลูกทุ่งไรแจ็คแมนเชสเตอร์ซิตี้สิ
เรามีสักแมนไหม
มี
แมนอะไร
แมนต้องก็ต่อย
นี่ไง
<laughs> ครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมเรือใบตามะลินะฮะ
เฮ้ย
ขาวข้นหวานมัน
นั่นมันไม่ใช่นั่นมันนมข้นหวานเอาซะกูหิวเลยคลิปที่แล้วไข่เจียวกูยังไม่ได้ย่อยเลย
เอาละ
เออ
เอาสักแผ่นไหม
ขนมปังเหรอ
หนังโป๊เนี่ย
อี ดีดีชอบชอบ
แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดอิติฮัดสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของทีมร่วมเมืองอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ในส่วนการบรรยายนั้นมีกับผม
ครับผม
JerriesJack และคุณอ๋องตวนกรีดมันรับหน้าที่ผู้บรรยายครับ
ครับสวัสดีครับก็นี่เป็นเกมนะครับแมตช์ที่4นะครับของฤดูกาลนี้นะครับถือว่าเป็นคู่ใหญ่เลยฮะ
บอลคู่ใหญ่
เอ้ยรองเท้ากูเนี่ยคู่ใหญ่เบ้อเร่อเลย
อ่ะไม่เอาไปเปลี่ยนละ
เอาไปเยี่ยมเทิร์นก็มา
เซ็นที่ไหน
หน้าวัดสิ
<laughs> อ๋อใส่
ก็ไปงานบวชมา
ตอนบวช
ก็เทิร์นก็มาพอดีมันขาดก็เลยเทิร์นมา
ครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ
เป่านกหวีดครับ
เป่าแต่งานบวชมึงไง
ตีอ๋อตะกี้ที่ไปขโมยรองเท้ามา
ใช่กูว่างานเดียวกันนั่นแหละ
งานเดียวกันนะงานเดียวกัน
ใช่ฮะบอลที่เมสันเมาส์ กระชากมาแล้วเปิดเลยครับ
เปิดบอลเหรอ
เปิดเบียร์เนี่ยคอแห้งไง
ถึงไม่น่าสัตว์สั่งเผื่อกูด้วย
นี่ดีนะแจ็คกิริตย้ายไปแล้ว
จริงเหรอ
เอาไม่งั้นก็เข้าคู่สิ
เออว่ะเขาชอบทางเขาเขาทางเขา
เขาย้ายไปเอเวอร์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังขึ้นไม่ได้ครับต้องย้อนครับกลับไปที่ดอมึงครับ
ครับ ดอกู
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยมองไม่เห็น
เบลอเลยนะ ดอกูคือแบ็คขวาใช่ไหมเอาแบ็คซ้าย
แบ็กซ้าย นักเตะแมนยูนี่คนใหม่นี่ก็เอาตรงมีข้อดีเหมือนกันนะฮะ
ยังไง
คอลเซ็นเตอร์โทรไปไม่เคยเจอ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอ้าก็เอ็มเบอร์ม่วง
เขาเป็นนักเตะใหม่
อ๋อนักเตะใหม่
เอม โบโมไม่ใช่เอมโบมัว
เอาเอ็มเบอร์โม่อ่ะ
เออเอมโบโม
เป็นนักเตะชาวแคเมรูนนะฮะ
ครับ
เอาครับเผลอแป๊บเดียวครับแมนยูสวนแล้วครับดาโลหยอดให้เชสโก้ครับ
หยอดบอลเหรอ
หยอดหนมครกเนี่ยช่วยแม่ ลูกกตัญญู
มึง เข้าเรื่องอาหารอีกแล้วกูหิวแล้วเนี่ย
เบนจามินเซสโก้กระโดดเทคเสยครับ
เสยผมเหรอ
เสยคางกวาดิโอเนี่ย เข้าผิดจังหวะฮะ
ไม่ได้ยิงก็ที
ไม่ดูตะมาตะเรือไม่ได้สักที
ไม่ได้ยิงก็ที
โอ้เอาครับแมนซิตี้โตกลับบ้างครับบอลอยู่ที่ทียนี่ไรเดอร์ เอ็กเปจะส่งบอลไกลบอลไกลไว้ใจไรเดอร์เอ็กเป
ไรเดอร์ไรเดอร์เยสเปจะส่งบอลไกลบอลไกลไว้ใจไรเดอร์เยสเป
ดีมาส่งบ้านกูด้วย
เข้าไปอีกแล้วทีนี่ไรเดอร์
ครับ
ลองส่องไกลครับโอนาน่ากระโดดปัดครับ
ปัดบอลเหรอ
ปัดยุงเนี่ยแหละฮะเตะดึกอ่ะ
ที่สนามอะไรวะเนี่ยฮะ
มึงเตะดึกอ่ะดีไม่พกกย15มาด้วย แต่พูดถึงทีนี่ไรเดอร์นี่
ครับ
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเขาเป็น นักเตะสัญชาติฮอลแลนด์นะแต่เขามีเชื้อสายเอเชียด้วยนะฮะแต่ใครจะไปรู้ว่าเซี่ยวเขามีไทยด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่หน้าเขาไทยเอเชีย เฮ้ยจริงเหรอ
แค่ชื่อก็บอกแล้ว
ยังไง
ทีนี่ไรเดอร์
อ๋อไรเดอร์อ๋อไรเดอร์ไรเดอร์
แล้วแม่งเป็นคนขยัน
ยังไง
เตะบอลเสร็จมีทำอาชีพเสริม
จริงๆเหรอ
เอ้าก็บอกว่าเป็นไรเดอร์
ทำอะไรวะ อ๋อไรเดอร์
จะว่าไปนี่นักเตะแมนยูนี่สบายเลยนะ
ทำไมอีกวะ
อิ่มท้องตลอด
เฮ้ยเพราะอะไรอ่ะ
เอ้าเขามีเมนูไง
อ๋อไอกองกลางอะนะ
อยากกินอะไรก็สั่งได้
เมนูสั่งอะไรก็ได้อ๋อสั่งกับใครวะ
เอ้าก็บอกว่าสั่งกับไรเดอร์ไง
ไปย้อนไปที่ไรเดอร์เออไอตัวนี้ขยันขยัน
คนมันกตัญญูก็ต้องช่วยมันสิ
อ่าดีดีดีขยัน
แหมแต่ฤดูกาลนี้นี่ก็ต้องบอกว่าอิจฉาแฟนแมนยูจริงๆนะ
เฮ้ยไปอิจฉาเขาทำไมแล้ว
อ้าวเขามีประตูดีๆทั้งสองคน
เออเออใช่ใช่
ทั้งโอนาน่าทั้งบายินดีแต่แฟนบอลยินดีบอกกูไม่รู้นะ
โอ้โห ถามเขาดิ
<laughs> ยินดีไหม
ดีไหมครับ
<laughs> ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ